สวัสดีครับพบกับผมปีชาอีกเช่นเคยครับในรายการสระว่ายน้ำพูดได้ by WinwinPool ครับพบกันอีกครั้งครับในเช้าวันอาทิตย์ที่สบายๆครับวันนี้มีเรื่องราวดีๆมาฝากครับวันนี้เราจะมาเล่าเรื่องกรณีที่เกิดน้ำขุ่นไม่สามารถตกตะกอนได้สักทีนะครับพอใส่ตกตะกอนเข้าไปแล้วก็ยังเป็นตะกอนแขวนลอยอยู่เนื่องจากสภาวะต่างๆที่ไม่พร้อมที่จะทำให้ตกตะกอนใช้เวลามาหลายวันแล้วนะครับมีลูกค้าสอบถามเข้ามาว่าจะแก้ยังไงดีผมมีทางออกให้ครับวันนี้ครับกรณีที่เป็นตะกอนแขวนลอยอยู่นะครับน้ำไม่ตกตะกอนสักทีถ้ายิ่งไปดูตะกอนตะกอนก็ยิ่งฟุ้งครับปัญหาแบบนี้ถ้าเราอยากให้จบโดยเร็วครับเราจะต้องมีผู้ช่วยนะครับตัวที่สามารถทำหน้าที่กรองตะกอนที่มันแขวนลอยอยู่ออกให้หมดนะครับใช้วิธีการกรองนะครับไม่ใช้วิธีการดูดตะกอนปกติถ้าใครใช้กรองทรายอยู่แล้วครับ ปัญหานี้จะแก้ไขค่อนข้างยากนิดนึงต้องใช้เวลาในการจัดการครับแต่ถ้าเราต้องการที่จะแก้ไขปัญหาเร่งด่วนครับเรามีผู้ช่วยครับในชุดนี้ที่เห็นก็จะเป็นชุด Mobile Cleaning นะครับแบบที่เข้ามาแก้ไขปัญหา ได้อย่างทันท่วงทีรวดเร็วครับ ตัวที่เห็นอยู่นะครับผมนำเอาตัวถังกรองผ้าครับ Hayward DE 7220 ครับรุ่นใหญ่สุดครับมาใช้คู่กันกับปั๊มนะครับ2แรงม้าครับที่เห็นอยู่ในคลิปนี้เป็น Zodiac 4 Pro 2แรงม้าครับเสียงก็เงียบดีถังน้ำดูดเราต่อพ่วงกับตัว skimmer ครับเพื่อเรียกน้ำที่ผิวหน้าด้วยนะครับในการเข้ามากรองครับตะกอนที่มันแขวนลอยอยู่ครับยังไม่ใสสักทีก็จะถูกเรียกมานะครับโดยแรงของปั๊มครับ เข้ามากรองนะครับที่ใช้ตัวถังกรองผ้า Hayward แบบอย่างนี้ครับเพราะถังกรองผ้ามีความละเอียดสูงครับ สูงมากถึง5ไมครอนนะครับอย่างที่ผมเรียนไปนะครับตัวกรองผ้าสามารถทำได้ละเอียดตั้งแต่8ไมครอนไปจนถึง1ไมครอนเลยทีเดียวนะครับ แล้วแต่ยี่ห้อนะครับการที่มีความละเอียดสูงๆแบบนี้ครับเราจะสามารถดักตะกอนได้นะครับตัวที่มันแขวนลอยอยู่นะครับสามารถดักได้ทั้งหมดนะครับน้ำที่มันแขวนลอยอยู่เป็นตะกอนให้เห็นชัดเจนก็จะค่อยๆหายไปครับและถ้าเราเลือกใช้อุปกรณ์ที่ตัวที่ flow rate สูงๆแบบอย่างนี้ครับนอกจากกรองได้ดีแล้วก็คือสามารถทำ flow rate ได้สูงครับ ตะกอนจะถูกเรียกมาได้เร็วมากและน้ำก็จะใสเร็วมากนั่นเองนะครับเราจะเปิดควบคู่ไปกับถังกรองทรายที่เรามีอยู่แล้วก็ได้ครับไม่ผิดกติกาครับใช้ได้หมด ปรับค่าคลอรีนให้มาตรฐานครับ ตะกอนที่นะครับแขวนลอยอยู่นะครับน้ำที่ขุ่นก็จะใสนะครับภายในถ้าสระว่ายน้ำประมาณสัก50 คิวแบบอย่างนี้ครับใสปิ๊งภายใน5ชั่วโมงแน่นอนครับ หากใครต้องการชุดกรองที่มีคุณภาพดีๆแบบอย่างนี้ครับเป็น mobile cleaning ครับ กรุณาติดต่อที่ทีมงานฝ่ายขายของเราได้ หรือถ้างบประมาณในการสั่งซื้อมันสูงมากครับเราต้องการที่จะแก้ไขปัญหาเป็นเคสเป็นเคสไปก็อย่าลืมติดต่อที่ทีมงาน WinwinPool ของเรานะครับเรามีชุด mobile cleaning ชุดนี้ครับในการเคลื่อนที่เร็วเข้าไปถึงบ้านลูกค้าครับในการที่จะแก้ไขปัญหาปรับสภาพน้ำครับที่ขุ่นให้เป็นน้ำที่ใสโดยเร็วที่สุดรวมไปถึงการปรับสภาพน้ำกรณีที่น้ำเสียแบบต่างๆครับน้ำเขียวทั้งเขียวทั้งขุ่นเราก็ใช้ตัว mobile cleaning ตัวนี้เข้าไปจัดการได้ครับการปรับสภาพน้ำเขียวขุ่นนะครับที่สภาพแย่มากๆครับนอกจากระบบการกรองที่มีคุณภาพดีแบบนี้ครับเข้าไปช่วยแล้วยังต้องมีเคมีที่ใช้ในการช็อกนะครับให้น้ำกลับคืนมาสู่สภาพปกติได้เร็วที่สุดไม่ต้องทิ้งน้ำครับ เรามีทีมงานนะครับที่ พร้อมนะครับให้บริการครับสำหรับเคล็ดลับดีๆวันนี้ครับ ตะกอนที่มันขุ่นแขวนลอยอยู่ไม่ตกตะกอนสักทีครับแก้ไขได้โดยการใช้กรองผ้าที่มีความละเอียดสูงเข้ามาช่วยในการแก้ปัญหาครับหากใครต้องการให้คุณภาพใสดีอยู่ตลอดเวลาครับ เราไม่ต้องการที่จะทำเป็น mobile cleaning ก็ซื้อถังกรองผ้าไปเพิ่มนะครับต่อจากถังกรองทรายที่เรามีอยู่แล้วใช้งานได้ปกติครับน้ำก็จะใสสะอาดอย่างดีมากตลอดเวลาครับมีความสงสัยเพิ่มเติมก็โทรเข้ามาสอบถามพวกเราได้นะครับ WinWinPool ครับผมปรีชาวันนี้กับเคล็ดลับดีๆครับเอากรองผ้าเข้ามาช่วยแก้ปัญหาน้ำขุ่นครับ ต้องจากลาไปก่อนพบกันใหม่กับเคล็ดลับดีๆในตอนถัดไป
ขอบคุณและสวัสดีครับ